ครับ สวัสดีครับ พบกันครับกับ ssc-services.diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันเลยด้วยกับการวัด ไฟบนบอร์ด นะครับ จากบอร์ดจริงของ Panasonic ซึ่งเป็นการวัดไฟในส่วนของจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ไฟ DC หรือมอเตอร์ไฟกระแสตรงนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเราไล่จากสายนะครับจากซ็อกเก็ต ไปที่ตัวมอเตอร์ นะครับก็คือบอร์ดด้านใน นะครับบอร์ดด้านในที่เราแกะให้ดูวันนั้นนะฮะ เราได้รู้กันไปแล้วว่าสายแต่ละสีเนี่ย เป็นตำแหน่งไหนนะครับเป็นตำแหน่งอะไรรับไฟอะไรกันไปแล้ว และคราวนี้เราก็จะมาดูว่าจากซ็อกเก็ตนะครับ ของมอเตอร์เนี่ยกับซ็อกเก็ตที่อยู่บนบอร์ดเนี่ย จะมีความเหมือน นะครับกับที่เราไล่ ในคลิปที่แล้ว นะฮะกับการไล่ตอนนี้มันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเรามาดูกัน ก่อนอื่นเราดูก่อนนะครับว่า pin ของซ็อกเก็ตของมอเตอร์ตัวนี้มีทั้งหมด 7 pin นะครับ บนบอร์ดก็เช่นเดียวกัน มี7 pin เหมือนกันนะครับตั้งแต่ 1 ถึง 7 นะครับแต่จะใช้งานจริงๆเนี่ยเพียงแค่ 5 pin เว้นไว้ 2 pin นั่นก็คือ 2 กับ 3 เหตุผลเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เรามาเริ่มไล่ สายเส้นที่ 1 นั่นคือสายสีแดงนะฮะ สายสีแดงจุดนี้รับไฟ 300 โวลต์ DC นะครับไฟบวก 300 โวลต์ DC เอาไปเลี้ยงวงจร ขับมอเตอร์หรือที่เราเรียกว่า IPM นะครับ จะอธิบายคร่าวๆนะครับผมไม่เจาะลึกนะเพื่อความเข้าใจในเบื้องต้นก่อน ได้มาจากวงจร เรียงกระแสนั่นคือมีไดโอด bridge ผ่าน C filter ได้ไฟไปเลี้ยงที่ ขาที่ 1 หรือ pin ที่ 1 สายสีแดงนะครับ ต่อไป pin 2 3 เว้นว่างไว้ ก็มาถึง pin ที่ 4 แต่เป็นสายที่ 2 นั่นก็คือสายสีดำ ซึ่งเป็น ground หรือขั้วลบ หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น ground เย็น เวลาเราจะวัดไฟส่วนนี้นะครับ ก็จะต้องวัดไฟเทียบกับจุดนี้ซึ่งเป็นจุดของ ground เย็นนะฮะ สายสีดำก็สรุปก็คือเป็นขั้วลบหรือเป็น ground จุดร่วมสำหรับให้เราวัดไฟนะฮะ ต่อไป pin ที่5นะครับซึ่งเป็นสายที่3นะครับเป็นสายเส้นไฟสีขาวเส้นนี้นะฮะสีขาว เส้นนี้รับไฟบวก15โวลต์ DC เพื่อเอาไปเลี้ยงวงจรควบคุม วงจรเปรียบเทียบซึ่งอยู่ใน IC นะครับแล้วก็อยู่บนบอร์ดในตัวของมอเตอร์ DC ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกครับนะฮะเพราะว่ามันอยู่ด้านใน นะครับแต่เรารู้ เมื่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมพาออกมาให้ดูนะครับ ก็สรุปจุดที่3สายเส้นที่3นะครับ สีขาวรับไฟ15โวลต์ DC นะฮะ จากนั้น ตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้คุณสับสนเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่เราไล่กันไปนะครับจากคลิปที่แล้ว สายสีน้ำเงิน กับสีเหลือง เมื่อตอนที่อยู่กับตัวมอเตอร์เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ถ้าคุณลองสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าอยู่ที่ตัวมอเตอร์ นะฮะ มันก็จะเห็นว่า ไอ้สีเหลืองเนี่ย มันมาก่อนสีน้ำเงินนะครับ แต่พอเมื่อมาถึงบอร์ด ก็กลายเป็นว่าสีน้ำเงินมาก่อนสีเหลือง นะครับเพราะฉะนั้น สีน้ำเงิน นะครับก็จะเป็น จุดของสัญญาณออกซึ่งเป็นสัญญาณป้อนกลับ ไปบอก MCU นะครับเพราะฉะนั้นเราจะ พินที่6เนี่ยเราจะเว้นไปก่อนเราข้ามมาพินที่7คือพินสุดท้ายซึ่งเป็นสายสีเหลือง แล้วก็เป็นจุดรับไฟอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ ไฟ VSD หรือไฟ เขาเรียกไฟปรับ speed แล้วก็เป็นไฟสตาร์ทด้วยในตัวนะครับ ไฟจุดนี้ถ้าไม่มีมอเตอร์ก็ไม่หมุน หรือทั้ง3จุดถ้าจุดไหนไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นบวก300บวก15แล้วก็ไฟบวก ตรงจุดนี้นะครับน่าจะเป็นถ้าเกิดที่เราวัดเนี่ยเราจะวัดให้ดูมันจะได้ประมาณ3โวลต์ นะครับ 3.2 ถึง 3.6 จุดนี้ นะครับทั้ง3จุดนี้ถ้าไม่มีจุดใดจุดหนึ่งก็ ไม่หมุน นะครับอันนี้หมายถึงว่าบอร์ดเนี่ยคุณต้องแยกให้ออกนะครับ อันนี้หมายถึงว่าที่บอร์ดเนี่ยไม่จ่ายไฟให้ โอกาสเสียของบอร์ดเนี่ยเป็นไปได้สูงอันนี้คุณแยกได้เลยนะครับคร่าวๆวิเคราะห์ได้คร่าวๆแบบนั้นนะฮะ นะ ผมบอกให้อีกครั้งหนึ่งไฟบวก300โวลต์บวก15แล้วก็บวก 3.2 ถึง 3.6 ทั้ง3จุดนี้ มาจากบอร์ดนะครับจาก MCU ส่วนหนึ่งไฟ300เนี่ยมาจากภาคจ่ายไฟ แต่15โวลต์กับ 3.2 ถึง 3.6 โวลต์เนี่ย มาจาก MCU ที่สั่งมานะครับ คราวนี้ ก็มาดูอีกเส้นหนึ่งซึ่งทีแรกเราคิดว่ามันจะเป็นจุดสุดท้ายนั่นคือเส้นสีน้ำเงิน นั่นก็คือสัญญาณ พันหรือความถี่ ซึ่งมอเตอร์ทำงานแล้วเนี่ย ในตัว IC ของมันเนี่ยก็จะ สร้างพันขึ้นมา ออกมาบอกว่ามอเตอร์เนี่ยหมุนแล้วนะครับทำงานได้แล้ว นะครับในส่วนนี้ ถ้าไม่มี นั่นก็หมายความว่าตัวมอเตอร์นั้น เสียเองในลักษณะที่ไม่มีความถี่ไปบอก MCU นะครับ นะฮะคงพอจะ วิเคราะห์แล้วก็วินิจฉัยกันได้นะครับนะมีเท่านี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป วัดไฟกันจริงๆนะครับในคลิปนี้เราจะวัดไฟให้ดูก่อน นะฮะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสในคลิปต่อไปเนี่ยก็จะมาไล่เรียงดูซิว่าไฟ แต่ละจุดเนี่ย เอามาจากไหนนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสยิ่งกว่านั้นอีกก็จะวัดสัญญาณของ FG หรือความถี่ที่ออกมาจากตัวมอเตอร์ดูซิว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้น เราไปวัดไฟกันเลยนะครับนะฮะจากนี้ผมก็จะให้ดูวิดีโอไปจะ อาจจะไม่บรรยายเพิ่มนะครับให้วิดีโอบรรยายไป ถ้ามีตรงไหนที่จะต้องอธิบายเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเสริมเข้าไปแต่คิดว่า วิดีโอเนี่ยน่าจะ อธิบายในตัวของมันเองได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้ผมก็ขอ ลาไปเลยนะฮะ ขอให้ทุกท่าน ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่านทุกท่าน ทุกคนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดี